สร้างฝันเพื่อสันติสุข
ورحمة الله وبركاته. اللهم لا اللهم صل على الله وصلى وكما يجب وكما ينبغي أن يكون له.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่จะนำเสนอเรื่องราว วิถีชีวิต รวมไปถึงอัตลักษณ์ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะ การเรียนรู้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในช่วงวัยเรียนเท่านั้นนะคะ การเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะความรู้ในด้านทักษะการใช้ชีวิต เพื่อให้มนุษย์นั้นได้สามารถปรับตัวให้ได้อยู่เสมอ มีความพร้อมที่จะเผชิญกับสภาพความเปลี่ยนแปลงค่ะ และในหลักศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกัน มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ โดยถือว่าศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้เป็นศาสนาที่สอนเพียงให้ชาวมุสลิมปฏิบัติศาสนกิจในโอกาสต่างๆเท่านั้น แต่อิสลามได้ครอบคลุมในทุกมิติทุกแง่มุมของการดำเนินชีวิต หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นวิถีชีวิตของชาวมุสลิม ตั้งแต่เกิดไปจนตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ
สมาปเนาะ ดารุอันซอร อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส พื้นที่ ปเนาะประมาณ เกือบ35ไร่นะสอนศาสนาเป็นหลัก แล้วก็อันหนึ่งนะปเนาะผมเป็นศูนย์ ชมรมปเนาะในอำเภอบาเจาะ ในอำเภอบาเจาะประมาณ7ปเนาะ แล้วก็ปเนาะผมนี่เป็นชมรมปเนาะ เวลาสอนนี่ กิตา ส่วนมากผมสอน ภาษายาวีแล้วก็ภาษาอาหรับแต่ว่ามากภาษาอาหรับ ว่าเอาสิ่งอาดามานานาอาดามานานาซลามินอุดุนะอิลาครามินกอตลัมตารวอาดามา วาอาดามานาบะตมินอุดุนะ
ก็แรกๆก็บาโบเปิด ที่นี่ ได้เอา อะไรแม่ยายมาก่อนที่ว่าบาโบจัดกิจกรรมแล้วก็ได้มาช่วยบาโบ
صلاة دائمة بدوام باقية لا
ครับเรียนอยู่ที่นี่ครับก็เขาจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง วิชาอะไรนะศาสนาครับ ก็จะสอนศาสนาล้วนๆแล้วก็จะมีกศนเข้ามาสอนด้วยครับก็ หลัง ช่วงเช้า แล้วก็ ช่วง ประมาณ9 โมง แล้วก็ ตอนบ่าย 2
Syurga rindu kepada kita, mau kepada kita. Satunya Al-Quran, orang baca Quran. Sebab tu baik dalam klip dia,
คุณผู้ชมครับหากพูดถึงสถาบันศึกษาปอเนาะนับว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่อยู่คู่กับสังคมของชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างยาวนานโดยเป็นแหล่งเรียนรู้ในหลักของศาสนาอิสลามที่มีโต๊ะครูเป็นตัวอย่างที่ดีในการครองตนให้อยู่ในกรอบของศาสนาอิสลามอย่างถูกต้องซึ่งเด็กๆที่พ่อแม่ผู้ปกครองส่งไปศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะจะได้เรียนเฉพาะวิชาศาสนาอิสลามเท่านั้นแต่ในปัจจุบันมีครูอาสาสมัครประจำสถาบันศึกษาปอเนาะหรือที่เรียกสั้นๆว่าครูอาสาปอเนาะซึ่งถือเป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ในการส่งเสริมและการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะตามความเหมาะสมทั้งเยาวชนและผู้สูงอายุโดยกศน.ตำบลบาเระเหนือสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยได้เข้ามาส่งเสริมในด้านการประกอบอาชีพรวมทั้งปลูกฝังในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยครับ
budak-budak perempuan.
กศน.เองนะครับเรามีหน้าที่ในเรื่องของการจัดการศึกษานะครับเราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับการศึกษา ตามอัธยาศัยแล้วก็การศึกษาต่อเนื่องครับ ก็จะการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นก็ในเรื่องของ การเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของ ให้ ผู้ที่ยังเรียนไม่จบนะครับหรือว่าผู้ที่เขาขาดโอกาสด้อยโอกาสไปในช่วงหนึ่งก็ได้เข้ามาเติมเต็มเรียนให้จบในระดับชั้นประถมชั้นม.ต้นชั้นม.ปลาย ครับในเรื่องของการศึกษาต่อเนื่องก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะครับในเรื่องของทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมชุมชนต่างๆนะครับในเรื่องของอัธยาศัยก็จะเป็นการเติมเต็มในเรื่องของการส่งเสริมการอ่าน นะครับเราเลยมีแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านนะครับให้กับประชาชน ในพื้นที่ครับทั้งพื้นที่ทั้ง6ตำบลนะครับซึ่งเรามีสถาบันปอเนาะอยู่ทั้งหมด7แห่งนะครับโดยที่เรามีมอบให้ทางครูอาสา สมัครการศึกษา ในสถาบันปอเนาะนะครับเข้าไปให้ความรู้ในระดับชั้นประถมม.ต้นม.ปลายนะครับเราจะมาประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนให้เขาเข้ามาให้เข้ามาเรียนให้จบในเรื่องของการศึกษาภาคบังคับแล้วก็การศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับแล้วก็เข้ามาส่งเสริมเรื่องของอาชีพครับ
Ha, berapa puluh orang je. Lok ni tu ada berapa kita tahu tak? Ha, 400-500 orang dah. Dalam menara saja dah. Ha.
คือหน้าที่หลักของครูอาสาที่จริงก็เป็น ต้องสอนผู้ไม่รู้หนังสือและก็ผู้ลืมหนังสือในพื้นที่ด้วยนะคะในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสามัญนะคะสามัญแล้วก็อาชีพ ซึ่งอาชีพนี้เราจะไปประสานครูหรือว่าวิทยากรภายนอกมาสอนนะคะเขาก็จะมีหลักสูตรแต่ละระดับอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราก็จะแบ่งเวลาให้ว่า วันนี้ สอนกลุ่มระดับม.ต้นอะไรอย่างนี้นะคะมีกี่คนถ้าว่า5คนก็ให้5คนนี้มารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็อีกกลุ่มก็ระดับม.ปลาย ก็อีกชุดหนึ่งแต่เราก็จะ แบ่งเวลาว่าม.ต้น สมมติว่าลงทะเบียนเทอมนี้5วิชาอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ใช้ หลักสูตรนะคะก็จะมีหนังสือให้เรียนเลยนะคะให้ยืมเรียนนะคะหมุนเวียนเรียนกันนะคะใช้สื่อโดยใช้คอมพิวเตอร์ของครูนะโน้ตบุ๊กอะไรจากสำนักงานนะคะหมายเขาดูว่า ถ้าหากว่าเรามีโทรศัพท์เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ทางโทรศัพท์ได้โดยใช้ระบบออนไลน์ได้นะคะแล้วก็ทางกศน.ก็จะมีETV นะคะโครงการ ETV ให้เราเปิดดูตามเวลาที่เขากำหนดให้เพราะว่าบางเรื่องเราก็ จะนำมาสอนในที่นี้เราก็ใช้วิธีการทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ
Wak pada penyakit ไข้หวัด Nah, kita ada penyakit ไข้หวัด kita faham tak ไข้หวัด Penyakit apa?
ทางสำนักงานกศน.ตำบลบาเระเหนืออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสได้เข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานแก่นักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะและนอกจากนี้ยังมีการจัดทักษะอาชีพรวมทั้งสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะโดยมีครูอาสาสมัครประจำสถาบันศึกษาปอเนาะเป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการทำหน้าที่ในการส่งเสริมและการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนนั้นสามารถปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีในปัจจุบันนั่นเองครับ
Kita berada di bulan Ramadan Al-Mubarak. Maka tak berapa hari lagi kita akan menyambut
ที่นี่เองนะครับสถาบันศึกษาปะเนาะดารุนแอนซอนนี้เรา ให้การศึกษานะครับในขั้นพื้นฐานนะครับให้กับนักศึกษาในพื้นที่นะครับคนที่ยังเรียนไม่จบนะครับในม.ต้นก็ดีหรือม.ปลายก็ดีก็เข้ามาเรียนรู้กับเรานะครับโดยที่ทางบาบอประจำสถาบันปะเนาะเนี่ยนะครับให้ครูของเรานั้นเข้ามาสอน นะครับสัปดาห์ละ2 วัน นะครับที่ให้โอกาสแต่จริงๆแล้วครูของเราเนี่ยก็จะเข้ามา ตลอดเกือบ 3-4 วันนะครับมากันเกือบทุกวันนะครับอยู่ที่ว่าเป็นช่วงโอกาสแต่ว่าได้สอนจริงอยู่ประมาณ2วัน นะครับในสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่2เราก็ส่งเสริมเรื่องของอาชีพครับ ที่นี่ก็จะมีการทำในเรื่องของช่างปูกระเบื้อง นะครับในเรื่องของการทำจักสาน นะครับโดยที่ก็ทุกคนก็จะเติมเต็มเอาความรู้นั้นไป ใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับก็ตรงนี้ ถามว่า ในเรื่องของอาชีพในเรื่องของอะไรต่างๆนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ นะครับความต้องการของผู้เรียนในสถาบันปอเนาะแล้วก็ร่วมทางบาบอแล้วก็ทางพกศนและครูมาร่วมกันประชุมว่าเอ๊ะ ที่นี่อยากจะทำเรื่องของอะไรนะครับเพราะว่า หลังจากที่นักศึกษาเขาจบไปแล้วเขาสามารถที่จะไปเขาเรียกว่านำความรู้ไปต่อยอดในเรื่องของอาชีพของเขาได้ครับ
แล้วก็หลังจากการเรียนรู้ด้านศาสนานะคะก็จะใช้เวลาว่างในช่วงหนึ่งประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง
ค่ะสานต่อนโยบายของกศนค่ะการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีพและก็ทักษะชีวิตและก็กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะดูจากพื้นที่ก็คือน่าจะส่งเสริมเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็อาชีพค่ะเพราะว่าที่นี่คือพื้นที่กว้างหลังจากนั้นก็นักศึกษาขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะ ทีนี้ก็คือจะ เพิ่มในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะดูจากบริเวณรอบๆบริเวณปอนอนั่นคือ น่าจะส่งเสริมด้านนี้ค่ะ ค่ะภาษาไทยคือเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการศึกษาในสถาบันศึกษาปอนอคือขาดในเรื่องของภาษาค่ะจะพูดภาษามลายูเป็นส่วนใหญ่ค่ะถ้าพอเด็กก็คือขาดการสื่อสารพอออกข้างนอกไปคือไม่กล้าแสดงออกอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นภาษาไทยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะในการจัดการศึกษาในสถาบันศึกษาปอนอค่ะ
กิจกรรม เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็มาส่งเสริมเรื่องเมล็ดพันธุ์ผักให้ผู้สูงอายุได้ มีการเพาะปลูกแล้วก็ปลูกแล้ว ใช้กินเองทำเองนะคะแล้วก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ว่า ปลอดสารพิษด้วยนะคะคือทำให้สุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ย มีความแข็งแรงแล้วก็เขาก็จะได้มีความสุขนะคะในงานที่เขาชอบนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะปลูกผักนะเพราะว่าเขาไม่ชอบแต่บางคนเนี่ยเลือกที่จะมาสานกระจูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาจะมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็ทุกเย็นนะคะก็จะเอาผลิตภัณฑ์เขาที่ได้มาเขาจะมาทำอาหารแล้วก็มาแบ่งกันอยากให้เขาเนี่ยส่งเสริมเรื่องรูปแบบการทำ กระจูดอะไรเนี้ยมันดูดีขึ้นแต่ก็บอกว่า ผู้สูงอายุถ้าเราให้มากๆบางทีเขาก็เรื่องการรับของใหม่ๆมันก็ลำบากเหมือนกันค่ะเขาก็อยากจะใช้แบบเดิมๆของเขาอะ
มีก็กศนนี่แหละค่ะ ก็ ตัดเย็บเสื้อผ้า ทำขนม แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็เวลามีงานกิจกรรมของในหมู่บ้านก็จะมาให้ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในนี้ทำเสริมรายได้
วันศุกร์กับวันเสาร์ครับ ก็วิชาบางวิชานะ วิชาชีพอะไรแบบนี้ก็ไปทำ มัสยิดบ้างกันบางทีก็ หลายๆอย่างครับก็จะทำให้ชาวบ้านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับศาสนาวิธีการวิถีชีวิต
وحسن أولئك رفيقا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد نور الهدى والقائد الخير ودليل الرشد ونبي رحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين لا نبي بعد.
คุณผู้ชมคะ สถาบันศึกษาปอเนาะดารุนเอนซอร์ซึ่งมีผู้เรียนที่มีความหลากหลายช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นชายและวัยรุ่นหญิง ผู้สูงอายุและยังมีการอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวอยู่ด้วยนะคะ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลบาเระเหนือ จึงได้เข้ามาให้การสนับสนุน ให้มีการจัดการศึกษาภายในสถาบันศึกษาปอเนาะแห่งนี้ทำให้มีการศึกษาที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเรียนศาสนา การเรียนสายสามัญและสายอาชีพ รวมทั้งการเรียนวิชาชีพระยะสั้นก็มีค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับประชาชนหรือเยาวชน ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ทักษะวิชาชีพที่ตนเองสนใจ โดยอายุและเวลาในการเรียนจะไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ของทุกๆคนค่ะ
Lalu tu ulama mengatakan kalau kita puasa 29 hari tak
คุณผู้ชมครับ นอกจากการเรียนการสอนในหลักศาสนาอิสลามแล้ว ที่นี่ยังส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการฝึกทักษะการจักสานกระเป๋า เสื่อและการทำขนม โดยมีสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบาเจาะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ และนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้ทุกคนรู้จักหลักความพอเพียง ปลูกผักสวนครัวระยะสั้นเพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารเพื่อลดรายจ่าย ในสถาบันศึกษาปอเนาะดารุนเอนซออีกด้วยครับ
เขาทำเสื้อแล้วก็ทำขนม แล้วก็ปลูกผัก เศรษฐกิจพอเพียง กิน เวลาแต่ว่าถ้าเหลือก็ไปขาย พอดีวันจันทร์มีนัดที่สี่แยก ที่ปอเนาะ มีตลาดนัด บางทีก็ผู้สูงอายุก็ตะไคร้เขาก็ไปขาย เยาวชนก็มีปลูกผักท่านี้ แล้วก็อ้อยก็มี แล้วก็ เลี้ยงวัวก็มี แล้วก็แพะก็มี แล้วก็ไก่ แล้วก็ปลาท่านี้ พอดี มี โครงการของ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่9เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียง นั่นแหละที่ มันสะดวกเวลา เราไม่ต้องใช้จ่ายเยอะ มีเราปลูกเอง เราปลูกเอง กินเอง เข้ามาสอนกศน.
ตอนนี้ที่เราจะมาต่อยอดนะครับก็คือในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีผู้สูงอายุที่อยู่ในที่นี่ด้วยนะครับเราก็มาส่งเสริมในเรื่องของอาชีพเรื่องของการจักสาน ในเรื่องของการทำขนมนะครับให้กับผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะมาส่งเสริมในเรื่องของทักษะชีวิตในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพนะครับกายจิตสมองที่หลายท่านพบว่าตอนนี้ผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยนะครับพอถึงช่วงวัยหนึ่งอาจจะเกิดความตึงเครียดนะครับไม่ได้อยู่กับ ลูกๆหลานๆนะครับหรือบางที เหมือนกับครั้งหนึ่งเคยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแต่พอถึงเวลาแล้ว เขาไม่แข็งแรงแล้วเดินไม่ไหวนะครับเดินไม่ไหว มีความดันมีเบาหวานเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้เราก็มาส่งเสริม นะครับโดยเชิญทางสาธารณสุขนะครับเข้ามาให้ความรู้เรื่องของอาหารการกินเรื่องของสุขภาพต่างๆก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นการส่งเสริมต่อยอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เราทำอยู่ก็คือให้ความรู้เรื่องของยาเสพติดไปด้วยนะครับให้กับเยาวชนในพื้นที่ครับ
เปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะ ผู้สูงอายุก็จะมีงานแล้วก็มีรายได้เสริมนอกที่ว่าลูกเขาจะมาอะไรอะ มาให้แล้วก็นอกจากเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ เขาก็จะมีรายได้ตรงนี้ ระหว่างอะไรอะชาวบ้านลูกหลาน กับผู้ใหญ่ ทำกินกันเองแล้วก็แบ่งด้วย แล้วแบ่งขายด้วย
ก็เขาสามารถจะสร้างรายได้เสริมบ้าง บางทีก็ เอา บางคนก็สามารถเอารายได้เสริมนี่มาเลี้ยงตัวเองในการเรียนรู้ต่อครับ
คุณผู้ชมครับ สถาบันศึกษาปอเนาะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ในการขัดเกลาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้หลักศาสนาอิสลาม โดยในปัจจุบันได้มีการส่งเสริมในหลักการเรียนขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นการเติมเต็มในการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ได้เข้ามาส่งเสริมเข้าไปเติมเต็มความรู้ในวิชาชีพ หรือทักษะการประกอบอาชีพ โดยมุ่งไปสู่การประกอบอาชีพในพื้นที่หรือท้องถิ่นของตนเองได้ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมศักยภาพของคนในพื้นที่ ให้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคง ซึ่งเรียกได้ว่าสถาบันศึกษาปอเนาะนั้น เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของพี่น้องประชาชน ที่นับถือศาสนาอิสลามอย่างแท้จริงครับ
ก็ความรู้ในโลกนี้มันเยอะค่ะ แล้วก็ไม่มีสิ้นสุด ต้องพัฒนาความรู้ตลอด
ใช่ครับเป็นสถาบันที่เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ ก็จะเรียนไปเรื่อยๆครับ เรียนไม่มีวันสิ้นสุดครับ <laughs> สถาบันปอเนาะเนี่ยเราสามารถได้ ศึกษาทางเรื่องศาสนา แล้วก็เรื่องอะไรนะ วิถีชีวิตของเราเรื่องการประกอบอาชีพ
ได้ค่ะเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตรวมทั้งจะส่งเสริมทางด้านการศึกษาทางด้านออนไลน์ค่ะเพราะว่าจะเรียนปัจจุบันนี้ยุคสมัยใหม่จะมีการศึกษาออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
มันพูดถึงกับมันไม่เยอะนะ ก็คือเขาเรียนศาสนาเขาทำให้จิตใจเขาเนี่ยมีเขารู้สึกว่าเขามีสติมีคือเขา คือความเครียดเขาก็จะมีเขารู้สึกว่าเขามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาอะแต่พอหลังจากเรียนศาสนาและช่วงที่เขาว่าง ช่วงที่เขาว่างเขาก็มาทำกิจกรรมเพื่อให้เขาอะไรนะเขามาพบปะกลุ่มที่อยู่ในปอนอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะข้อดีที่ชาวบ้านอย่างน้อยนะลูกหลานที่เข้ามาเขาเห็นแบบเขารู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยบอกว่าเขายังมีคุณค่านะเขายังมีคุณค่าในความรู้ที่เขาเคยทำมาเมื่อเขาทำผลิตอันนี้มีคนมาซื้อของเขาอย่างน้อยเขาก็มีเงินใส่กระเป๋านอกจากว่าเบี้ยยังชีพของเขาแค่ 700-800 ต่อเดือนอะไรอย่างนี้อย่างน้อยเขาก็เข้ากระเป๋าอยู่ 200-300 อะไรอย่างนี้ได้สถาบันศึกษาปอนอนะคะก็เป็นสถาบันศึกษาแห่งหนึ่งที่สามารถที่ว่าจะช่วยให้ชาวบ้านนะคนที่ต้องการความรู้นะคะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเลยตั้งแต่เด็กนะคะที่อยู่ในนี้ก็ถ้าหากว่ามีหลายคนนะคะเราก็สามารถที่จะไปจัดกิจกรรมในช่วงวันหยุดของเด็ก เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะเราก็จะมีของ การศึกษาตามอัธยาศัยนะคะคือห้องสมุดเนี่ยจะมาให้บริการเรื่องการวาดรูปอะไรเรื่องการให้ความรู้กับน้องๆที่อยู่ในที่ตรงนี้นะ
Kepada kita berapa bagai nikmat yang banyak. Jadi alhamdulillah.
ถามว่าพัฒนาการดีขึ้นไหมนะครับก็ ดีขึ้นนะครับในเรื่องของนักศึกษาเองนะครับมีการเติมเต็มเข้ามาเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น นะครับในเรื่องของการใช้ภาษานะครับผลสัมฤทธิ์ของทางการเรียนนักศึกษาที่ไปสอบมาก็อยู่ในระดับถามว่า ดีขึ้นไหมนะครับก็ต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าอาจจะต้องคงที่ นะครับไม่ได้สูงเกินไปแต่ก็ไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางที่เราพอที่จะรับได้นะครับที่นี่เองนะผมยกตัวอย่างที่นี่นะครับก็ทางมบ.ก็ต้องการในเรื่องของการให้ความรู้กับนักศึกษา นะครับให้ความรู้กับผู้สูงอายุ นะครับเรามีการส่งเสริมเรื่องของการรู้หนังสือไทยนะครับให้กับผู้สูงอายุนะครับซึ่งบางคนเนี่ยต้องบอกว่าในพื้นที่บางทีลืมหนังสือไปแล้ว นะครับแต่จริงๆแล้วภาษาไทยเป็นภาษาสำคัญเราจะพบว่าหลายคนในพื้นที่นั้นฟังภาษาไทยเข้าใจ แต่เวลาพูดนั้นอาจจะพูดเพี้ยนบ้างทองแดงบ้างแต่ก็ยังสื่อสารกันได้ นะครับผมก็อยากให้ทาง สถาบันปอเนาะต่างๆในพื้นที่ของเรานั้นนะครับให้หน่วยงานของรัฐนะครับหน่วยงานทางกศน.นะครับทางสาธารณสุขทางเกษตรทางบริษัทต่างๆนะครับพัฒนา ชุมชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งที่ บ่มเพาะนะครับทั้งเยาวชนนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะครับเราไม่ได้สอนในเรื่องของวิชาการอย่างเดียว นะครับเราสอนเรื่องของทักษะชีวิตเรื่องของการพัฒนาสังคมชุมชน นะครับผมเลยมองว่านี่คือการศึกษาตลอดชีวิต นะครับก็คือเรียนรู้ได้ ทุกเรื่องในชีวิตของมนุษย์เราที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วข้อสำคัญคือนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
Pada tahun yang kedua daripada hijrah. Lalu tu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ในศาสนาอิสลามนะ เรียนนะ ทารกถึงตาย ดูหนังสือนะ เวลาเราเรียนก็มัน ตายแล้วก็ ฟื้นก็เรียนมันไม่จบ Daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiap-tiap langkah yang kita mari ni dituliskan ibadat setahun.
คุณผู้ชมคะ สถาบันศึกษาปอเนาะยังคงเป็นที่พึ่งให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะเยาวชนที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ประชาชนทั่วไป รวมไปถึงผู้สูงอายุสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรี โดยใช้หลักศาสนาอิสลามในการนำทางการใช้ชีวิตค่ะ ส่วนศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนั้นก็ได้เข้ามาเสริม ความรู้ในการประกอบวิชาชีพ ทักษะชีวิต ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยกระดับการศึกษาของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งยังคงมีให้เห็นอยู่อีกหลากหลายเรื่องราวและหลายแง่มุม รอให้คุณผู้ชมไปสัมผัสอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขก็หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข